สวัสดีครับ หนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีนะครับต้องขอขอบคุณผู้ติดตามนะครับ วันนี้หนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญกฐินนะครับที่วัด สังมงคลเนื่องจากหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีนั้นได้รับการแต่งตั้งจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นสมาคมพญาเหยี่ยวทีวีนะครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งในครั้งนี้นั้นทำให้หนังสือพิมพ์พญาทีวีสามารถช่วยเหลือวัดอย่างกว้างขวางและควบคุมทั่วทุกวัดตามวัตถุประสงค์นะครับวันนี้เมื่อฤกษ์งามยามดีโดยเฉพาะวันนี้นะครับกับผมเองก็จะเข้าไปให้ท่านพระอาจารย์ยานะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดอยู่นี่ครับเจิมให้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งครับเชิญไปครับไปข้างในนะครับท่านอาจารย์รออยู่วันนี้ครับขอบคุณครับ ถ้าสมาคมจดผ่านภายในหนึ่งปีกว่า จะหาอาจารย์เลยผมไม่ได้บอกใครเลยที่ให้อาจารย์ดูก่อน
นำโดยท่านผู้ช่วยนะผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เจ้าหน้าที่นะคณะนะครับ
ที่ผมถอดออกมาใส่
ร่วมร่วมทำบุญ แล้วก็บอกกล่าวในส่วนต่างๆนะครับ
หนึ่งปีกว่าอาจารย์ ก็เมื่อวันที่แปด ผมจะเดินช่วยวัดครบเก้าวัดได้แล้วห้านี่เพิ่งจบวัดเพชรบุรีวงเล็บสุสานทุ่งมน เดี๋ยวอาจารย์ค่อยเกี่ยวกันแล้วก่อนอาจารย์เนาะ เดี๋ยวให้วันนี้มาร่วมกันถึง เออเนี่ยอาจารย์ผม <laughs> นี่ผมวางแผนทุกอย่างให้อาจารย์หมดแล้ว ผมจะหาช่วย อาจารย์
นะ ต้องทานนะเอ๊ะอ๋อเอ๊ะ นี่ต้องทานแล้ว
ก็นั่นนั่นก็แล้วแต่อาจารย์ไปว่าใครจะมาบริจาคอะไรก็ประทับตราเชิญนิมนต์ครับเอาถวายเลยเนี่ย เบียร์เยียวมาต้องเต็มรูป <laughs> ส่วนอันนี้ก็ให้อาจารย์ไป เจิมให้เป็นทางการ อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
โอ้โหมันอินยกไหวเมื่อกี้
ยก
ยกมาคนเดียว
สาธุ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 
ไปโดนเราจะเจอรถ
ไปตั้งไฟ
พอบอยนู้ยังได้ไหมนะพี่ใบคือยัง เออวันไอ้มูลวิลวิลวิลยังตก มันมันไม่ตกเทียนวินนะตกไอ้วินวินมันขาดสายน้ำมันขาด
ต้องรับบทช่วยเต็มที่ การที่ค่อยค่าเงิน ได้เนาะ นี่อาจารย์ ครูอ่าอันนี้นี่ครูเจิมตรงนี้เลยครูเจิมตรงหมดเลยนี่ตรงหมดเลยเนี่ยนะนี่ตัวหลักจริงๆเลย สาธุสาธุ สาธุ
ขอตั้ง
ครับจะบอกสถานที่ละเอียดนะเลยครู นี่โฉนด มันเป็นเรื่องสำคัญนะนี่เจ้าของที่ นี่ขอบคุณครับ นี่รูปพญาเหยี่ยวนะครูนะ
อืม
สาธุสาธุ ปักปักปักสาธุสาธุสาธุ หมดแล้วลูกครู ลูกครูเสกไปเลยตอนนี้เสกแล้วลูกครูเสกแล้วลูกครูอันนี้ให้อันติด สาธุสาธุ สาธุ เยอะๆครับ วันนี้ท่าน พวกเราคณะ พญาเหยี่ยวทีวีนะครับได้อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ธรรมดาเป็นสมาคมนะครับพญาเหยี่ยวทีวีนะครับ เพราะว่าเคยรับปากพระเดชพระคุณ ท่านพระอาจารย์หยาแล้วว่าถ้าหากว่าสมาคมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอนุมัติวันไหนก็จะมาให้ท่านเจิม วันนี้แต่วันนี้ก็เนื่องจากเป็นวันกฐินด้วยเป็นโอกาสดียิ่งอนุมัติเมื่อวันที่แปดนะครับที่ผ่านมาเองเลยก็มาให้อาจารย์เจิมที่เคยได้ตกลงกับอาจารย์แล้วว่าจะขอคารวะท่านอาจารย์ด้วยความเคารพครับท่านอาจารย์ครับไอ มีอะไรที่จะให้สมาคมช่วยต่อไปก็ผมเองก็ขอภาวนาว่า เอ่อจะมีการช่วยแบบว่าอาจารย์ต้องการ เอ่อหาสถานที่ปฏิบัติธรรม ถ้าเกี่ยวกับว่าในสมาคมวัตถุประสงค์เข้าผมเองก็พร้อมที่จะประวรณาจะช่วยอาจารย์อย่างเต็มที่นะอาจารย์นะ อืมอันนี้ท่านผอศูนย์ข่าวผอการตลาดด้วยท่านโทนี่นะครับ ก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ท่านตอนนี้ท่านมีความประสงค์ต้องการกฐินนี่คือว่า จะหาปัจจัยที่จะซื้อที่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
วัตถุประสงค์ใหญ่ๆมีอะไรบ้างอาจารย์ขออนุญาตนิดหน่อยครับผม
ประสงค์จริงๆแล้วก็คือทำจะทำเพื่อจะจัดสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม ซื้อที่เพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมปลูกป่า
โอ้
เพื่อทำศูนย์กรรมฐาน เพื่อจะได้รับ ญาติธรรมไม่ว่าจะเป็นภิกษุก็ดีหรือฆราวาส
อืม
ทั่วไปก็ดี ได้พักในอาศัยในปฏิบัติธรรมอย่างน้อยได้ขัดเกลาสร้างคน ให้เป็นคนจริงๆ ดังนั้นก็ศูนย์ที่เราจะทำนี่เราได้ซื้อที่ไปแล้วแล้วก็จะได้จ่าย เป็นงวดไปบางส่วนก็ใกล้จะสำเร็จ ทีนี้เรากฐินทุกปีเราก็ได้ทุนตรงนี้เพื่อจะได้ซื้อที่ตรงนี้ก่อน เพราะนั้นจะดำเนินการต่อไปก็มีหลายอย่างหลายขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นกุฏิกรรมฐานก็ดีศาลาปฏิบัติธรรมก็ดีจะพระประธาน ในศาลาปฏิบัติธรรมก็ดีอันนี้ยังยังยังไม่ได้ดำเนินการก็คิดว่าจะประมาณอาจจะเป็นปีหน้า
เอ่อที่ตำบลอาจารย์เท่าไหร่ลืมไปแล้วนี่
หมดยี่สิบสามไร่
ยี่สิบสามไร่แต่ได้ชำระไปแล้วบางส่วนไหมอาจารย์
ส่วนใช่
ตอนนี้ก็ ขาดเหลือประมาณกี่บาทครับอาจารย์
ประมาณสองล้านเศษ
สองล้านเศษๆใช่ไหมถ้าเฉลี่ยเป็นไร่เอ่อท่านเลขาประมาณเท่าไหร่นะ
ถวายนมัสการท่านพระอาจารย์ยาแล้วก็ท่าน บรรณาธิการผมตัวนี้ไทยนะครับก็ ถือว่าเป็นโยมวัดคนหนึ่งนะครับที่จะ
อืม
เข้ามาร่วมบูรณาการร่วมสนับสนุนกับพี่น้องโดยเฉพาะ เจ้าภาพต่างๆนะที่ปรากฏในภาพที่ทีมงานได้ไปเก็บภาพมา ก็อยากจะสื่อสารกับพี่น้องผ่านช่องทีวี YouTube ของพญาเหยี่ยวนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่มา นำองค์กรเรามาให้พระเดชพระคุณได้เจิมเนื่องในวันกฐินกฐินนั้นเป็นการละทานนะครับโอกาสที่จะทำบุญนั้นยากมากหนึ่งปีเราจะมีโอกาสครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็ถือโอกาสสายบุญนะครับกับท่านพระอาจารย์ยาท่านบอกว่ามีภาระจะต้องซื้อที่ดินเพื่อสร้าง บ้านพักผู้ปฏิบัติธรรมให้ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ประสงค์ที่จะมาร่วมแสวงบุญ เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้นะครับยอดเฉลี่ยเป็นตารางวากันแล้วกันตารางวาละแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเป็นเลขเศรษฐีครับก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนนะครับเข้ามาทำบุญ จำนวนกี่ไร่นั้นพระเดชพระคุณท่านบอกว่ายี่สิบสามไร่ก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านครับ
ครับก็ถือโอกาสไป ให้อาจารย์ได้ไปไปไปดูนิดหน่อยสถานที่เนาะครับเป็นบนของอาจารย์ครับโอเคขอบคุณมากอาจารย์ไปไปโน่นเลยครับผม
ตัวแทนก็ได้จะใช้
ตรงนี้มีอะไร ก็มี เจ้าหน้าที่
อาจารย์มีที่ในขนาดนี้เองใช่ไหมโอ้
นั่นเนี่ยสำคัญที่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 เอาไว้
อ๋อที่มีเสาอะครับ
ใช่ที่ทำนี้ไปนี่แล้วก็ไปโน่นถึงถึงถึงห้วยแล้วก็ติดถนนนู่น
อ๋อ
ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นของเรา
อันนี้เป็นของใครท่านอาจารย์นี่นะ
ของชาวของชาวบ้านเขาตรงนี้
เออเขาไม่ขายบ่อาจารย์
ยังยัง
ยังอ่าอันนี้กันตัวนี้ไว้ใช่ไหม
เราเราอันนี้เราแบ่งเราขอแบ่งขายเขาตรงนี้ไร่หนึ่งเป็นทางเข้าทางนี้นะ
ทะลุไปโน้นบ่อาจารย์
ตัวที่เราเนี่ย
เหรอ
แต่นั้นติดถนนมาเลยทางโน้นติดถนนสามด้าน
โอ้ถนนที่ถนน เหรอ
อ่า นี่ทางเป็น
อันนี้คันดินฝั่งโน้นทั้งหมดเลยอาจารย์
เป็นห้วยใช่
โอ้ทำไมที่อะไรสวยแท้
อ่าเป็นสี่เหลี่ยมเลยตรงนั้น
โอ้สี่เหลี่ยม แต่ที่นี้ยัง
ยัง
กั้นไว้กี่ไร่อาจารย์
ตอนนี้ประมาณสามสามไร่ที่เขาแต่เขาเขาจะขายอยู่แต่ราคามันยัง หลายสองล้าน
ไร่หนึ่ง
นี่ทั้งหมด
นี่
<laughs>
โอเคครับ คือนี่คือท่านอาจารย์เป้าหมายจะสร้างไอ้สำนัก ศูนย์ปฏิบัติธรรมตรงกลางไหมอาจารย์
ใช่ใช่เป็นศาลาศาลา
ศาลาใหญ่
ใช่แล้วก็ขอบข้างเนี่ยเราจะเป็นกุฏิกรรมฐาน
กุฏิกรรมฐานรอบข้างเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็จะปลูกป่า
โอ้ ปลูกป่าด้วยปลูกป่าเพื่อกั้นกั้นพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็เป็นร่มเงาอ่ะเอาไว้ปฏิบัติธรรม
ร่มเงาไว้ให้มันนั่งแล้วก็นั่งนั่งกรรมฐานแล้วจะร่มเงาบังครับพุทธศาสนิกชนท่านใดนะครับ
อ่าใช่ใช่มันเย็น
อยากจะร่วมด้วยช่วยกันร่วมซื้อที่ยี่สิบสามไร่จ่ายไปแล้วสองล้านเหลืออีกประมาณสองล้านกว่าเป้าหมายหลักตอนนี้คือจะสร้างที่ปฏิบัติธรรมก่อนเป็นศาลาครับเดี๋ยวผมก็จะได้ประชาสัมพันธ์ตอนต่อไปสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ได้มาชี้แล้วแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวทีนี้จะช่วยอาจารย์ในภาพรวมก่อนนะ ช่วยได้เท่าไรก็แล้วจะช่วยในนามองค์กรใครจะมาแสดงความเป็นเจ้าของแสดงความจำนง ก็ติดตามพญาเหยี่ยวทีวีช่อง YouTube นะครับตอนต่อไปสำหรับวันนี้ก็มีกฐินมารวบรวมแล้วเบื้องต้นต่อไปพรุ่งนี้ก็จะมีการทอดถวายคงจะได้คงไม่ครบขาดอีกสองล้านก็ยังยังใครจะมาร่วมก็แสดงความจำนงอาจารย์
เชิญเชิญ
ครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนอาจารย์ขอบคุณมาก
ได้ได้ ก่อน
ครับครับ
ถวายการถวายนมัสการ พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ยานะครับพระอาจารย์ยาเสียวัฒโน
สาธุสาธุสาธุ
ท่านเจ้าวาดวัดสังมงคลวันนี้ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้ามาอย่างบุญญเขตหรือว่าปริมณฑลของวัดสังมงคลนะครับขึ้นตำบลตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์วันนี้ช่อง ทีวีพญาเยี่ยวนะครับมีโอกาสได้มาถวาย ต้นกฐินด้วยวันนี้ก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหกทอดขอเชิญชวนพี่น้องได้ร่วมและโอกาสวันนี้ก็ได้นั่งต่อหน้าสาวๆก็คือคณะกรรมการด้านเหรัญญิกแล้วก็คณะผู้บริหารผู้ประสานงานซึ่งทุกๆคนได้เห็นในโบชัวของวัดได้แจ้งไปแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลต้องขอกราบฝากขอบคุณถึงท่านสสทั้งหลายนะครับที่ท่านได้ฝากชื่อเข้ามาครับอาจจะไม่ได้เอ่ยนามท่านแล้วก็ฝากภาระคือวัด สังมงคลนี้มีภาระอยู่ที่จะต้องขยาย เขตบุญเขตออกไปเพื่อจะสร้างที่เรียกว่าบ้านพักผู้สูงอายุหรือว่าบ้านพักผู้แสวงบุญนะครับใช้พื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่คิดแล้วประมาณ แปดพันสี่ร้อย ตารางวา ตัวนี้ไทยก็เคยมาในคลิปที่แล้วก็เพื่อจะบอกว่าที่นี่คือเมรุเทวดาเดี๋ยวคุณได้สร้างเมรุเทวดาไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งบัดนี้เข้ามาในโหมดที่จะสร้างบ้านพักตรงนี้ก็ขอเฉลี่ยมาเป็นประมาณ แปดพันสี่ร้อย ตารางวานะครับ จำกันง่ายๆก็คือพี่น้องสามารถเข้าร่วมด้วยตารางวาแปดร้อยแปดสิบแปด บาทซึ่งเป็นเลขเศรษฐีอยู่แล้วนะครับเรื่องเลขแปดแปดสาวนะครับขอส่งไม้นี้ไปให้กับเจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวและเจ้าของทีวียูทูบช่องนี้นะครับเชิญได้เชิญนะครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระอาจารย์ยาที่ความเคารพด้วยความเคารพยิ่งนะครับแล้วท่านกำนัน ตำบลตะอองท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วย แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับสวยๆนั่นเลยวันนี้เนื่องจากวันนี้เป็นเทศกาลกฐินพรุ่งนี้วันนี้ก็เริ่มสมโภช ดูความสวยงามอลังการมากหนึ่งเดียวนะครับในสุรินทร์ผมเห็นแล้วประทับใจมาก วัตถุประสงค์นะผมดูคร่าวๆตามตามใบฎีกาแล้วนะครับ ผมเห็นแล้วผมเลยทึ่งเลยว่า ท่านพระอาจารย์พระเดชพระคุณเนี่ยท่านต้องการ จตุปัจจัยเพื่อจะมาซื้อที่นะครับเพื่อจะ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมอันนี้โดยโดยหลักก่อนนะครับส่วนอย่างอื่นท่านจะมีกุฏิ มีปลูกต้นไม้ล้อมรอบเมื่อกี้ผมไปดูที่มันแล้วสวยงามมากใครเห็นแล้วต้องทึ่ง อยากศรัทธาอยากมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ที่ผ่านมาคลิปที่แรกคลิปแรกนั้นก็ได้บริบทไปแล้วเบื้องต้นว่าเมรุเทวดา หนึ่งเดียวในประเทศไทยและหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เดี๋ยวกระแสก็จะมานะครับประเทศจีนเขาสนใจมากเขาติดต่อมาแล้วพญาเหยี่ยวทีวีจะไปดูที่ไหนนะครับคลิปที่สองนี้ชัดเจนมากจัดเต็มเลยนะครับท่านก็มาได้เลยและก็มาดูสถานที่ด้วยแล้วก็ได้มาดูเมรุที่สวยที่สุดและก็ได้มาร่วมกฐินสามัคคีสมทบทุนนะครับ นะครับผมเองก็ ขอกราบเรียนท่านกำนันขออนุญาตครับพญาเหยี่ยวทีวีมาขอคารวะนะครับเจ้าของพื้นที่ตัวจริงนะครับท่านผู้ใหญ่ครับ ท่านผู้ช่วยทั้งสองครับมาครบทีมเลยนี่กรรมการครับผม ครับเอาท่านกำนัน ขอรายงานตัวหน่อยครับ ให้กำนันท่านบริการตัวหน่อย
ครับผมครับผมปัญญาแรงจบครับอดีตกำนันไม่ใช่กำนันนะครับ
<laughs> ดีเลย
อดีตกำนันตำบลตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับก็เป็นพิธีกรประจำวัดนะครับ วัดสังมงคลของเรานะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องอยากจะร่วมทำบุญเพื่อจัดซื้อที่ดินเพื่อที่จะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมและก็สร้างอุโบสถนะครับตามลำดับต่อไปนะครับ
ผู้ช่วยผู้ช่วยต่อเลย เอาผู้ช่วยเอาที่รู้ที่มาที่ไป
กราบขอบคุณนะครับ
พญาเหยี่ยวทีวีครับผม
พญาเหยี่ยวทีวีทีมงานนะครับตอนนี้ ขอขอบคุณอย่างสูงผมเรียกไปนะครับ ในฐานะกรรมการวัดแล้วก็วัยยาวัจโก
วัดสังคมนะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่มา มาร่วมงานใน กฐินสามัคคีของวัดสังมงคลวันนี้นะครับตอนนั้นวัตถุประสงค์นะครับที่ วันนี้เราได้ จัดกันขึ้นนะครับก็ปีนี้ครั้งหนึ่งนะครับวัดสังมงคลสำหรับนี้วัตถุประสงค์เพื่อที่จะสมทบทุนนะครับสร้าง ศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็ที่ดินนะครับเพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็อุโบสถก็คือโบสถนะครับในเนื้อที่ยี่สิบสามไร่นะครับที่ ที่หลวงพ่อได้กล่าวไปแล้วนะครับตอนนั้นก็ ยังยังขาดนะครับยังขาดเป็นปัจจัยที่ยังไม่เพียงพอนะครับที่จะมาร่วมสร้างอาคาร อาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมและก็ระบบโดยรอบทั้งหมดนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับอย่างทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญตามที่พิธีกรได้แจ้งไปนะครับ นะครับเพื่อที่จะได้ร่วมสร้างให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับเป็นลำดับต่อไปไม่ต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ ท่านต้องขอบคุณท่านท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยสองท่าน เมื่อกี้ก็บอกคร่าวๆได้ว่าตารางวาละน่าจะแปดร้อยแปดสิบแปดบาท นะครับส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวเพยยูวีจะประชาสัมพันธ์กับจอยอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อเนาะเพราะพรุ่งนี้เนาะขาดเหลือเท่าไหร่ยายเหี่ยวจัดเต็มท่านกำนัน เอาเท่าไหร่ท่านกำนันครับ
ผมขอสักแปดล้านกันแล้วกัน เยอะ
โอ้ถ้าเกินนั้นนะครับเต็มบอก ผมเองก็จะต้องทำตามหน้าที่นะครับต้องประชาสัมพันธ์ให้เต็มที่แต่ถ้าเกินแปดล้านก็ต้องหยุดนะ ผมคาดว่าพุทธศาสนิกชนชาวพุทธเรานะครับตอนนี้พุทธศาสนาเราอ่อนแอมากผมได้ดูคลิปอาทิตย์ที่แล้วก็บอกว่าปีหกเจ็ด อิสลามจะยึดประเทศไทยผมตกใจเลยยึดได้ยังไงเนาะหลวงพ่อเราไปอยู่นี้กำลังสร้างเมรุสร้างเมรุที่สวยสุดในโลกเขากำลังจะอนุรักษ์โดยเฉพาะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม อาจจะถึงเวลาศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธศาสนาจะมาอยู่ที่นี่ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมท่าน ผมเองมีนิมิตหมายที่ดีมากผมได้มาร่วมด้วยกัน ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเป้าหมายของผมนั่นคือว่าจะช่วยเพื่อข้าววัดที่ผ่านมาวัดเพชรบุรีได้จบแล้วนะครับ วัดที่ห้าอันนี้วัดที่หกวัดที่เจ็ดตามไปช่วยกันช่วยช่วยจบตอนนี้ท่านหาทุนแค่สองล้านกว่าบาทยังขาดเหลือนะครับคาดว่าคงคงจะได้ในกำนันเนาะ ถ้าไม่ถึงแปดล้านเอาแค่ห้าล้านก็พอเนาะ แต่เป้าหมายท่านเอาแค่สองล้านไอ้ที่เกินห้าล้านเนื่องจากเมื่อกี้ท่านผู้ช่วยบอกว่า ไอ้อะไรประตูซุ้มอันนั้นปลีกย่อยครับท่านไม่มีปัญหา การเมื่อเหลือจากการสร้างบริบทตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อย สร้างตัวใหญ่ตัวน้อยต้องไปพร้อมๆกันนะผมเองเคย อยู่กับพระมารู้ มีเมนตัวเดียวสามารถจะสร้างรั้วรอบขอบชิดได้ทุกอย่างอันนี้อันเดียวกัน มีเป้าหมายหลักท่านก็บอกว่าเอาแค่ศาลาปฏิบัติธรรมก่อนก่อนนะสำหรับวันนี้กับผมยายเยวีนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านพิธีกรคนใหม่ผอการตลาดหนังสือพิมพ์เหี่ยวทีวีคุณโทนี่นะครับไทยโทนี่นะครับต้องขอขอบคุณกำนันครับผู้ใหญ่บ้านด้วยคณะกรรมการครูนะครับสวยทุกคนเลยเอาพิธีกรไว้โอกาสต่อไปพรุ่งนี้ค่อยว่ากันตอนต่อไปนะเราวันนี้ขอดีครับ